สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ได้นำเอาหลวงพ่อเงิน พิมพ์ เขาเรียกว่าพิมพ์แปะยิ้มนะครับ พิมพ์แปะยิ้ม วัดท้ายน้ำนะครับ ก็เป็นพระที่บรรจุกุนะครับ อยู่ใต้ฐานพระประธานในอุโบสถนะครับ แต่กุออกมาก็ปี 2524 ซึ่งองค์ที่แตกกุออกมาทางวัดเขาจะต่อโค้ดนะฮะ ต่อโค้ดที่ก้น บางส่วนก็ไม่ตอกนะครับ และบางส่วนก็ถูกลักลอบออกมาก่อนปี 2524 นะครับ ก่อนที่จะแตกกุนะครับ ก็จะมีคนไปขุด แอบออกมาก่อนนะครับ คนด้านใน <coughs> ทีนี้เรามาดูนะครับ มาพิมพ์แปะยิ้มดูแบบไหนถึงเรียกว่าพิมพ์แปะยิ้มนะครับ เนี่ยฮะ ดูหน้าท่านนะฮะ ดูหน้าหลวงพ่อเงิน จะเหมือนอาแปะยิ้มนะฮะ เหมือนแปะยิ้มนะครับ องค์นี้สภาพยังเดิมๆ เดิมๆมากๆ คือยังมีคราบขี้กุ <coughs> คราบขี้กุ คราบเบ้านะครับ คราบเบ้า คราบดินครับ คราบโลหะ น้ำโลหะเคลือบตามผิวอยู่นะครับผม เดี๋ยวผมจะส่องให้ดูนะครับ ข้างในก็จะเป็นทองดอกบวบนะครับ ออกสีจะออกปลั่งนิดนึงนะครับ ซึ่งองค์เนี้ยผมก็เก็บไว้นานละ เก็บไว้นานพอสมควรนะครับ มีองค์เดียวของวัดท้ายน้ำ พิมพ์แปะยิ้มเนี่ย ก็เลยเอามาให้ชมกันดูนะครับ ก็ไม่อธิบายมากนะฮะว่าประวัติความเป็นมาของหลวงพ่อเงินมีสร้างกี่วัดนะครับ วัดไหนบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็ทุกคนก็น่าจะทราบดีอยู่แล้วนะครับ <coughs> ที่อยากจะให้ดูก็คือเรื่องเนื้อหานะฮะ เนื้อหาธรรมชาตินะครับ ดู นี่คือคราบขี้เบ้านะครับ คราบขี้เบ้า คราบโลหะ มีส่วนผสมของน้ำโลหะ แล้วก็พวกเทียนที่ปั้นนะครับ จะดูมันเงา เนี่ย ตรงในซอกแขนก็ยังมีดินนะครับ ดินที่เขาเอามาปั้นหุ่นเทียนอีกทีหนึ่งนะครับ น้ำเทียนผสมน้ำโลหะ อะไรหลายๆอย่างนะครับ ก็จะเคลือบกัน เป็นสีดำๆทั่วทั้งองค์เลยนะครับแกะไม่ออกนะครับ คิดจะล้าง คิดจะแกะก็กลัวเสียดายนะเสียดายพระ ส่วนที่ ถูกสัมผัสนะครับส่วนที่ถูกสัมผัสก็จะเป็น ออกทองดอกบวบนะครับเหลืองเหลือง ดูดีๆก็จะเป็นเกล็ดนะครับเดี๋ยวผมเด่นไฟให้ดูนะครับเป็นเกล็ดกระดี่นะครับคือ สวยมากนะครับดูตรงราวนมนะคะจะนูนเด่นนะคะ เด่นเด่น <coughs> ดูข้างหน้าดูตรงหัวนะครับ พิมพ์นี้ดูแล้วมีความสุขนะครับดูแล้วท่าน หน้าตาท่านยิ้มแย้มแจ่มใสดี นะครับดูผิว ดูทองนะฮะทองโลหะ ทองดอกบวบนี่เขาเรียกว่าทองดอกบวบนะฮะ ดูนะครับตามซอกก็จะมีคราบขี้ดินขี้เบ้าคราบโลหะ คราบอะไรไม่รู้นะ คราบอะไรไม่รู้บอกไม่ถูก อยู่ในกระบวนการหลอมโลหะนี่นะครับอะไรที่มันหลอมติดกันนั่นแหละเราเรียกว่าคราบขี้เบ้าก็แล้วกัน นะฮะ ดูนะฮะดูตรงที่มันเป็น สังคติที่นูนๆนะครับดูจะเป็นเส้นใย รากผักชีนะครับ รากผักชี <coughs> ตรงไหนที่เนื้อเปิดก็จะเห็นนะครับจะเนื้อเดียวนะสวยนะครับเดี๋ยวดูด้านข้างนะครับ ทั่วทั้งองค์จะถูกคลุมไว้ด้วยคราบเบ้านะครับเบ้าโลหะ ดูครับมีทั้งดินทั้งอะไรไม่รู้แค่ไม่ออกนะครับ ดูข้างบน ผิว พรรณต่างๆนะครับ องค์นี้ถ้ามีคนให้ราคาดีก็อยากปล่อยเหมือนกันนะฮะ <laughs> มันก็ค่อนข้างหายากนะครับ ซึ่งเป็นพระที่ทันหลวงพ่อด้วยนะครับวัดท้ายน้ำ ท่านสร้างไว้ บรรจุไว้นะครับบรรจุไว้ใต้ฐานนะครับองค์นี้ไม่มีโค้ดนะครับ ดูข้างหลัง ยังเดิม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 สภาพเดิมเดิมมากๆสวยๆนะครับ นะฮะ ตามห้างตามอะไรเห็นเขาเล่นขายซื้อขายกันก็เป็นแสนเหมือนกันนะครับ <coughs> ดูความสวยงาม ของเนื้อพระ เหลืองอลาม ทองดอกบวบนะครับผม ทองดอกบวบ โอเคครับ ก็ให้ท่านได้ชมนะฮะ มีอีกหลายองค์นะครับ เดี๋ยวจะทยอยมาให้ท่านดูนะครับ มีอะไรก็จะมาแบ่งปันให้ดูนะครับ แท้หรือเก๊ ก็พิจารณาดูกันนะครับ ไม่ฟันธงว่าของตัวเองแท้นะครับ เพราะไม่ใช่เซียนนะครับ ขนาดตอนนี้ก็ยังโจมตีกันนะครับ เซียนบนห้างแท้ๆนะครับ เอาพระเก๊มาขายให้กันนะครับ ฟ้องร้องกันอยู่นะครับ เชื่อใครได้ล่ะครับ เชื่อตัวเองดีที่สุดครับ เชื่อสายตาตัวเองดีที่สุดครับ พระ เซียน มีไว้เต็มตู้นะครับ เขาก็เอาไว้ ขายให้กับคนที่มีความศรัทธาและไม่รู้เรื่องพระนะครับ คนเล่นพระด้วยกันก็ไก่เห็นตีนงูงูเห็นตีนไก่นมไก่นะฮะ ไก่เห็นตีนงู งูเห็นนมไก่รู้ๆกันอยู่นะครับ ถ้าขายได้ตอนนี้เขาไม่มา เอามาฝากลงในหนังสือหรอกครับ ท่านสังเกตดูนะครับ เซียนนั้นเซียนนี้นะครับ รับซื้อพระ ประกาศรับซื้อจังเลยนะครับ องค์ละกี่ล้านกี่ล้าน แต่พระตัวเองเอามาลงขายในหนังสือยังขายไม่ได้เลยนะครับ บางองค์เห็นอยู่เกือบทุกเล่มนะครับ นิตยสารนั่นนิตยสารนี่เอามาลงขายพระเซียนดังๆนะครับ พระองค์เดิมๆฮะ ลงเป็นปีแล้วครับ ถ้ามันขายง่ายก็ คงไม่ลงหนังสือเล่มเดิมนะครับ คงไม่เอาองค์เดิมมาลงหนังสือหลายๆรอบนะครับ คงจะขายไปตั้งแต่ เล่มแรกแล้วนะฮะ นี่นะฮะ คือการเล่นพระต้องเข้าใจกลไกตลาดนะครับ ถ้าขายง่ายก็คงไม่อยู่ถึง ต้องเก็บยาวแบบ <coughs> เซียนบางองค์นะครับ ยิ่งช่วงนี้หลวงพ่อคูณฟีเวอร์ นะครับ บางคนตั้งราคาสัก30 ล้านครับ ผมศรัทธาหลวงพ่อคูณนะครับ แต่ผมคิดว่า ผมว่ามันเกินไปนะ องค์30 ล้าน นะครับผม ก็วันนี้ก็ได้นำเอาอีกมิติหนึ่งของหลวงพ่อเงินนะครับ มาให้ ทุกท่านได้รับชมดูนะครับ ผมก็พิจารณากันไปนะครับ ไม่ว่ากันไม่แท้หรือเก๊ก็ ใช้วิจารณญาณนะครับ ผม ไม่ได้ ไว้ <coughs> ผมไม่ได้เอามา ว่าจะต้องของตัวเองต้องแท้ทุกอย่างนะครับ ก็แบ่งๆกันดูนะครับ หลายๆแนวทางนะครับ ศิษย์หลายครูนี่ดีนะครับ ไหนดีก็เก็บไว้ไหนไม่ดีก็ปล่อยผ่านนะครับ ชี้แนะติชมกันไปชอบก็กดไลค์กดแชร์กันไปนะครับมี อะไรสวยๆงามๆก็เดี๋ยวจะมาให้ดูอีกนะครับผม ยังรอคิวมาให้ดูอีกหลายองค์นะครับ เนี่ยครับ จะแกะออกจากกรอบให้ดูนะครับ นะฮะ สวยๆหลายองค์ โอเควันนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญนะครับ หมด โรคหมดภัยนะครับมีเงินมีทองใช้กันทุกคนนะครับผมสวัสดีครับ